หรูหราอย่างกับโรงแรม เปิดราคาห้องคลอด ชมพู่อารยา สมฐานะหมื่นล้าน หรูหราแถมอลังการสุดๆไปเลยค่ะสำหรับห้องพักที่แม่ชมเลือกเข้าพักระหว่างคลอดลูกสาวอย่างน้องแอบิเกล โดยแม่ชมนั้นเลือกคลอดที่โรงพยาบาลชื่อดังอย่างโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก่อนหน้านี้เมื่อครั้งที่คลอดน้องสายฟ้าพายุ แม่ชมก็เลือกคลอดที่โรงพยาบาลแห่งนี้สำหรับแพ็กเกจคลอดนั้นก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะแพ็กเกจคลอดธรรมชาตินั้นอยู่ที่ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท แพ็กเกจคลอดธรรมชาติโดยฉีดยาชาที่ไขสันหลัง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แพ็กเกจผ่าตัดคลอด หนึ่งแสนเก้าพัน บาท แพ็กเกจผ่าตัดคลอดในครรภ์แฝด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่สำหรับห้องที่แม่ชมพู่อยู่หลังคลอดนั้น เรียกได้ว่าทั้งหรูหราใหญ่โตอลังการ ราคาก็น่าจะแพงขึ้นไปอีกครั้ง เพราะหากเทียบกับครั้งที่คลอดน้องสายฟ้าพายุ แม่ชมได้อัปเกรดห้องพักฟื้น เป็นแบบห้องพรีเมียร์รอยัลที่มีขนาดพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตารางเมตร โดยมีส่วนของห้องพักฟื้นของคุณแม่ ยังมีอีกหนึ่งห้องนอนที่สองเตียงเดี่ยวสำหรับครอบครัวผู้ป่วย ห้องอาบน้ำสองห้อง ห้องสุขาหนึ่งห้อง ซึ่งสนนราคาอยู่ที่นี่คืนละ สามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท แบ่งเป็นค่าห้องพัก สองหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบ บาท และค่าบริการอาหาร หกพันสี่ร้อย บาทต่อวัน และการคลอดครั้งนี้ก็ถือว่าหรูหราไม่ต่างกัน สมกับเป็นซุปตาแนวหน้าของเมืองไทยจริงๆเลยจ้า